สวัสดีวันใหม่จ้า วันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดวารินนะจ๊ะ นั่งรถกระบะเปิดประทุนกันสองคนตายายจ้า ไปกันเลย อุ้ยตรงนี้คลองที่ลุงบอกเมื่อกี้ใช่ไหมคลองข้างหลังบ้านอ่ะ
ใช่
บรรยากาศดีว่ะ
สมัยก่อนมันจะกว้างกว่านี้หมดเลยเดี๋ยวนี้มันแคบเข้าไป
พ่อใหญ่อันนี้ก็เหมือนพระเอกมิวสิกวิดีโออยู่เด้อ
นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านกาแฟในตำนาน
ร้านเนี่ยเหรอเจ๊กจิ้นน่ะเหรอ
อ่าแม่เปิดอ่าจริงๆถ้าเรามาเองหาที่จอดตายหา
เจ๊ก ถึงแล้ว ใช่ไง เราไม่รู้จักที่จอดไง
ตรงนี้ก็จอดได้ขนไปจอดไหนวะ
น่าจะไปจอดที่ประจำข้างหลังเป็นตลาดวาริน
ตรงนี้เป็นหอสมุด
ข้างหลังเป็นตลาดวารินเดี๋ยวจะเดินเข้าไป
ก็จอด
ต้มตำน้ำโจ้คืออยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ คำว่าน้ำโจ้กันมาจากตรงนี้
อ๋อ น้ำโจ้คือน้ำเหมือนคล้ายๆกับน้ำบาดาลน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
น้ำผุดอ่ะอ่าน้ำบาดาล อ่าตรงรถตู้ตรงนู้นมันจะมีน้ำโจ้กอยู่
อ๋อ สุดซอยด้วยเนาะ
ใช่ขวามือ
บรรยากาศดีอ่ะ เหมือนมาเที่ยวเหนือเหมือนกันนะเนี่ย ไป เดี๋ยวลงรถก่อน เมื่อก่อนป้าหาบอะไรมาขาย
หาผักที่บ้านทำค่ะ
เออ หาผักมาขาย
อยากพึ่งอ่ะ มันว่าสิว่าอยู่แล้วกระเป๋าเงินจะถึงไปใส่
ไป ไปกัน ยายจูงยายข้ามรถถนนหน่อยให้พ่อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย น่ารักว่ะ อ่านี่เข้าซอย โอ้ยปลาทู
ทายคน
สตอดองมาถึงนี่เลยเว้ย รอเอาแสงโสมมาแล้วนะ
อืม อ่าเป็ก กี่รับ
รอ นี่ร้านแบบร้านดั้งเดิมเหรอ
เออ
ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอะ แกมันตื่นตาตื่นใจอะ ตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าไปเที่ยวห้างก็มาเที่ยวตลาดนี่แหละ ฉันน่ะ
เที่ยวไปซื้อตามนี่ไปเนาะ เออออกไปวันนี้ก่อน
ทำไมอะป้า ลุงเขาไม่เคยนั่งรถไง แล้วเขาก็เลย นี่พริกกงพริกแกงก็มีหมดทุกอย่าง จริงก็มีหมดทุกอย่างนั้นในตลาดเนี่ย หมูยอส้มวัว อืม นี่นี่นี่ดูหมูยอ
เราบอกเขาว่าเราเดินกลับก็ได้อ้วนเดี๋ยวเราเดินอ้อนไปทางนู้นชกคอเลยไหม
<laughs> อ๋อ นี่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  อ๋อ ตรงนี้เป็นร้านเครื่องปรุง แคบหมูน่ากินเลย แกมาเที่ยววารินก็ของเพียบ นี่ ตลาดปลา ตลาดปลา
เออซื้อ
เครื่องหมดเราหาแตะปลาดุก
สะเดายังมีกินเลย
มะกอกตำส้มแซ่บๆ โอ้ตะกร้าละสิบบาท ให้พ่อใหญ่ใจนำดิเราเป็นไกด์แล้วไหนได้พ่อใหญ่ใจก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> หอม เออหิวเลยอ่ะ ก็ถ้าจะกลับบ้านก็คือนั่งรถอย่างนี้กลับได้เหรอ
ไม่ได้นาดีไปทางนู้นพิบูลไปทางนู้น
อ๋อ อ๋ออันนี้มันเหมือนมันไปแบบตำบลอื่นอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่า อ่า
นี่รถสองแถว รถหกล้อ ว่ากันไป
เออมันก็มีมีมีสองแถวสองแถวเข้าเมืองมีนะ
อุบลเดช อืม อุ้ยตายเวอร์วังมากที่จอดรถตลาด พอเราจะไปมาตลาดก็มาจอดข้างในเนี่ยเหรอ
ใช่ แต่ตะกี้มองไม่เห็นไก่ย่างนะ
พ่อเขาอยากเห็นข้างฝั่งโน้นอะ เขาอยากเดินไปดูฝั่งฝั่งโน้นอะ
ไปเดินรถเฉียวเปล่าๆหรอก
เหรอ เราเราควรไปเดินตรงไหนอะพ่อพาไปที่ตรงไหนที่เรายังไม่ได้เดิน
ดูแล้ว เราเดินเลาะเลาะไปได้
อ่าอ่าโอเคผัวฉันคือผัวฉันล็อกหลังอย่างนี้
ตาบุญลาบเป็ด
ตะบุญเล่าเป็ด
อ่านั่นพ่อเขา
ทุกวันนี้ยังขายอยู่ปะล่ะ
ไม่มีไม่มีเมื่อก่อนจะเป็นเพิงหลังโรงเรียน
อ๋อ ถ้าถ้าลุงเห็นเพื่อนลุงลุงจะจำเพื่อนลุงได้ไหม
จำไม่ได้
<laughs> เฮ้ยหอมไก่ตรงนั้น ซาเล้งอย่างเท่ กาแฟโบราณ บ้านเกิดเขา อืม
ไหม
อร่อยมาก
ไหม
นี่นี่มันมันรถมันมันรถพุ่มพวงอย่างเงี้ยเนอะเออเดี๋ยวเราเขาจัดผัก สะอาดเป็นระเบียบชอบความแบบเนี้ย เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเหรอพ่อ
ไม่ต้องเราเดินเลาะๆไป
เหมือนเป็นแบบเป็นแหล่งขายส่ง ผักหม้อคุณยายจ้า อืม ไส้กรอก
ฝั่งนู้นอ่ะจอแจน
อ๋อ แล้วทำไมมันถึงล้างมันล่ะ
ไม่ใช่เขาก็ก็เปลี่ยนไงเขาสลับ สลับโซน
อ๋อ ตรงนี้เหมือนกลายเป็นหลังตลาดไปอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
คั่วไข่
งับน่องนึง
อุ้ยทำไมมันสะอาดอย่างนี้เนาะ สะอาดไปหมด อันนี้สถานุบาลเทศบาลวาริน
เดี๋ยวรถชนนะ
ลุงไก่จะพาฉันเดินลงข้างล่าง ฉันเดินได้นะตามจริงอะ แต่ว่า
ได้ แต่เดินขึ้นเลย
ลุงไก่พาฉันเดินออกกำลังกาย อากาศดีมากเลย ตรงนี้สำนักงานพื้นที่การศึกษาอุบลเขตสี่ จิ๋มและใจ <laughs> สองคนผัวเมีย อืม รสชาติอร่อย รสชาติอร่อยเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรผงๆเนี่ย กระเทียมเหรอ อืม รสชาติเขาอร่อยนะ เดี๋ยวไปใหญ่เทนี่คืออะไรเนี่ย เขาแถมอะไรมาเธอ ถั่วเหรอ เขากินกับถั่วเหรอ อ๋อถั่ว อืม อืม อันนี้กรอบๆแล้วกินกับถั่วอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
อืม อืม อร่อย เดี๋ยวต้องลองปอเปี๊ยะสดสักคำหนึ่งแบบไม่มีน้ำจิ้ม อันนี้ปอเปี๊ยะสด ใช่ไหม ชื่อเขาคือปอเปี๊ยะสดใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ เพราะว่าเรานั่งกินข้างทางเลย นี่สองคนผัวเมีย เป็นไงนักท่องเที่ยวสุดๆ ทรงวิวฟิลนักท่องเที่ยวจริงๆ พ่อใหญ่อันนี้ก็อยากให้เมียกินนี่
อยากให้กิน
อุ้ยแต่ว่ารสชาติก็คือเนาะอร่อยเลยอะ อืม หอม หอมใบ ใบอะไรนะ อุ้ยต้องน้ำจิ้มฉ่ำๆ อืม อร่อย ใบมันจะมันจะเหนียวเหนียวนิดนึง ไม่ได้นุ่มเหมือนเส้นใหญ่ ใบก็คล้ายๆใบนี่แบบว่า ใบไอ้
ของพาวอ่ะ
ไม่ใช่ตัวตัวแป้งอะ ตัวแป้งมันอะมันจะแบบเหมือนใบปอเปี๊ยะปะใบปอเปี๊ยะ ที่ที่ที่กินไอ้แหนมเนืองอะ
อืม
ใช่ปะ
ผักแพรว ใช่ไหม
อืม อืม ไอ้เหี้ยอร่อยจริงว่ะถึงว่าลุงให้ซื้อสองถาด เขาเรียกอะไรนะเมี่ยงสด
เมี่ยงสด
อร่อยจริง อร่อยมากเว้ย
อีกคำไหม
อีกคำนึงอีกคำนึง
ยังให้สองคำเลย
เอาหมดเลย
อืม
อืม อืม อร่อยน้ำจิ้ม หวานนิดๆเค็มหน่อยๆเผ็ดปลายๆ
ตะกี้ปอเปี๊ยะสดเขาไม่ขาย
ปากหม้อ ปากหม้อเขาไม่ขายปากหม้อเขาบอกว่าคิวไม่ทัน
อืมอืมอืม
เออ ปากหม้อน่ะ
ทันเนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย
อืม อืม อร่อยมาก วันนี้ดีใจมาก ที่ได้มาเที่ยวตลาด เดี๋ยว กลับบ้าน น่าจะเดินกลับนี่แหละเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆ ถ้าเดินไม่ไหวเดี๋ยวค่อยโบกรถ
มี
ทิชชู่เหรอ
กระดาษเปียกไหม
เอาน้ำแข็งล้างมาก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวเดินดูวิวไปเรื่อยๆ ถ้าเดินไม่ถึงก็เดี๋ยวโบกรถกลับบ้านเพราะว่ากิโลกว่า ไป
ไปไปกัน
แล้วเดี๋ยวเขามีทำก๋วยจั๊บเอ้ยทำอะไรวะเขาทำอะไรวะ กระเพาะปลาเดี๋ยวพาไปดูที่บ้านทำกระเพาะปลาอีกทีหนึ่งแต่ว่าใน YouTube นี่พี่ด้าไม่รู้ต้องคลิปมันต้องเป็นยังไงนะถ้าตัดไปก่อนก็อย่าโกรธกันเด้อไปเดินทาง
ว่านตลาดน้ำครับ
อะไรอะไรนะ
ตลาดน้ำ
ไปไหมล่ะ ไปกันเลย ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ลุงจะพาไปดูน้ำโจกลุงบอกว่าตรงนั้นเป็นวัดวาริน
ไปทางนู้น ขึ้นไปทางนู้นเป็นเอ่อสถานีตำรวจ
อ่า
เป็นอำเภออยู่ตรงนู้น
สวนสาธารณะน้ำโจก นี่ไงเธอที่เขาเรียกกันน้ำโจกน้ำโจกพ่อมันมีเสียงอ่ะ แก อันนี้มันเป็นท่อระบายนะบ้าบอขนาดท่อระบายน้ำยังสะอาด อ่ะไม่ได้แกล้งพูดนะนี่คือ <laughs> จุดท่อระบายน้ำแต่ว่าไม่สะอาดใช่ไหม เนี่ยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอถ่ายแบบอินเสิร์ต นี่เขามาล้างมือที่น้ำโจ๊กจ้าเธอ เป็นไงเล่า
น้ำดื่มครับน้ำดื่มครับ
อ๋อ ดื่มได้เหรอ
น้ำดื่ม
เป็นแลนด์มาร์กเหมือนกันเหรอตรงเนี้ย
ตรงนี้เขาใช้ดื่มกินครับ
ขอชิมหน่อยอยากชิมน้ำโจ๊ก มันเป็นน้ำธรรมชาติเหรอ
เป็นน้ำธรรมชาติ
คล้ายๆน้ำแร่อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นน้ำสะอาดเขากินกันทั้ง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 เมืองอ่ะ
มันกินได้เหรอสมัยเนี้ย
กินได้ดีครับ
เหรอ อ่ะ ไหนลองกองน้ำโจ๊กมาให้เมียชิมหน่อย เมียก็อยากชิมน้ำโจ๊กกัน เมียมีหลายกล้อง
ไม่ก่อย
จริง
ใช่ไหม
เอ้ย ไม่ก้อย ก็รสชาติน้ำฝน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เมื่อก่อนบ้านฉันมีน้ำฝน น้ำฝนมันจะแบบรสชาติแบบธรรมชาติอะแก มันจะมีความหวานเล็กๆในน้ำฝน แกเข้าใจปะ อารมณ์ก็คือเนี่ย น้ำเย็นๆ น้ำแบบไม่ได้ก่อย ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นน้ำก๊อกน้ำประปาแก เอ้ย กินได้แบบ แบบไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอะ คือสนิทใจเลยว่าเออกินน้ำอันนี้ได้ แต่ถ้าเราเอาแก้วมาใส่ก็ไม่รู้ เราไม่เห็นความใสความอะไรอย่างงี้เนาะ เออ แต่กินได้ ฉันชิมแล้วอร่อยเลย เป็นน้ำรสชาติแบบดีเลย ไม่ได้ เฮ้ย กูกินน้ำก๊อกอยู่หรือเปล่า กูกินน้ำคลอรีนหรือเปล่า ไม่ใช่นะรสชาติไม่ใช่แบบนั้น
อืม ซักล้างได้ดื่มได้
เออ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  แล้วเมื่อก่อนตรงนี้เขาทำอะไรอ่ะ
ก็นี่แหละเมื่อก่อนแต่ว่าจะดูดูไม่ดีขนาดนี้
นี่ไง น้ำโจกวัดวารินทารามแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง อ๋อ แล้วนี่ศาลอะไรอ่ะพ่อ นี่ศาลอะไรอ่ะ
ลงไปดูได้ดิ
เพราะว่าลุงไก่ไม่รู้
ไหน เมื่อก่อนไม่รู้แต่
มันบ่อน้ำเหรอ ใช่ไหม เหมือนมันบ่อน้ำอ่ะ
บ่อเก่า
บ่อเก่าเหรอ แกคืออะไรมีใครรู้มั่งอ่ะ พี่จิตรพร อันนี้คืออะไรอ่ะ หนูเป็นสะใภ้อุบลเนี่ย วาริน
อ๋อนั่นน้ำเหรอวะ
อ๋อ นี่ไงที่เขาเขียนว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอ ที่เขาเขียนนะเนาะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละเนาะ นี่ข้างในก็จะประมาณนี้ อู้ ลึกอยู่เนาะ เขาทำเป็นโครงเนี่ย ขอบขอบมันจะเป็นโครงไม้เหรอ หรืออะไร เออ หรือแสงเงาสะท้อนก็ไม่รู้ได้
ครับผม
ชาดอกเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็เอสเปรสโซ่ร้อน เอสเปรสโซ่เย็นของลุงไก่ ของพี่ด้าไม่หวานคั่วกลางนี่ ที่ร้านโมกาแบรกาแฟข้างๆวัดวรินทร์นะจ๊ะ มากินกันได้จ้า แซ่บบ่ แซ่บบ่อ้าย
ไม่ทิ้งร้านเพื่อนไม่ได้นะทำไปเล่นไปใกล้ๆกันเลยไม่แพ้ร้านเพื่อนทำเป็นเล่น
<laughs> อืมอร่อย
อร่อย
อืม อันนี้ของลุงไก่ของแพน อืม หอม หอมสดชื่น เข้มข้นมีแรง ฟีลเหมือนในพีช ชงให้กินที่บ้านเลย ทำไมต้องกางนิ้วขนาดนั้น
มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
เฮ้ย ชื่นใจนะ
ชื่นใจ
ที่ร้านแถมชาดอกเก๊กฮวย หอมเก๊กฮวยมาก อืม เหมือนก็น้ำเก๊กฮวยแหละ แต่ไม่หวานนั่นเอง หอมมาก ไม่ใช่อะไรนะ ปวดหลังเนี่ย
นั่งนานๆหลังร้อน
ปวดหลังปวดหลัง เออ โอ้แต่ feel นี่สวยมากเลยอะ เนี่ย จังหวะเนี้ย เห็นไหม ต้นไม้ใหญ่เนี่ย สวยสวย ไป เดินกัน เดี๋ยวให้ลุงไก่นำ ไกด์นำหน่อย กาแฟอร่อยมากค่ะ
อร่อยครับ ครับ
อยากมีแบบนี้บ้างไหมล่ะ
ก็น่าสนใจ
อืม รถ
มีไม่ใช่เขาพีท
เออ
พีทสโลไลฟ์หาที่ขายอยู่
นี่เขามาขายรถเหรอ เขาเรามาจอดนี่ขายเหรอ
น่าจะจอดขายอะ
ไปจ้า เดินกลับบ้านจ้า
ซอยนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วอะ แต่ปกติไม่ออกซอยนี้
เราเดินทางเก่าที่เราเคยเดินเด็กๆเลย บ้านแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ผิดซอยเหรอ
ใช่ซอยซอย
ไม่เป็นไรหลงก็เดี๋ยวถ้าถ้าหลงจริงๆก็ให้พรมารับได้ไม่มีปัญหาหรอก เดินเล่นไง feel นักท่องเที่ยว
ไม่ไม่หลงไม่หลงแต่อยากจะเดินซอยเดิม
แต่ถ้าหลงนี่ห้ามเหมือนกันนะ <laughs> นี่บ้านนะเนี่ย อุ้ยบ้านร้างเหรอ แต่เป็นบ้านร้างแบบ feel แบบน่าถ่ายรูปว่ะ พ่อถ่ายรูปไปหน่อยดู ตรงนี้คือร้านเจ๊กจิ้นในตำนานของลุงไก่ที่ลุงไก่พูดให้ฉันฟังมาตลอดเป็นสิบปีแล้ว ว่าตอนเด็กๆมาซื้ออะไรนะ
ซื้อกาแฟ
แล้วก็
ให้พ่อแล้วก็เป็นพวกปลาพะโล้หมูเขาเรียกหมูอะไรหมูหวาน
เหรอ แล้วลุงเขาก็พูดเลยวันนั้นฉันทำอะไรสักอย่างนึงแล้วลุงบอกอ้วนเองทำเหมือนร้านเจ๊กจิ้นเลย
ขายน้ำแข็งมือด้วย
เฮ้ยวันที่เขาทำหมูฮ้องอ่ะ ที่พ่อบอกเขาอะว่าเหมือนหมูหวานเจ๊กจิ้นใช่ไหม
ใช่เหมือนเหมือน
เออ
ตรงนี้เลย
แล้วเนี่ยฉันก็จำได้นี่ฉันได้มาเห็นร้านเจ๊กจิ้นในตำนานของลุงไก่แล้วนะเนี่ยเออ
อืม
ไป
โน่นบ้านเรามองก็เห็นแล้ว
เดินต่อ โอเคไป ไปกันเลย วันนี้พาเดินกลับบ้านเรื่อยๆนะคะ
ตรงนี้ขึ้นไปสถานีรถไฟ
อ๋อ เมืองน่าอยู่ร่วมอยู่คู่คุณลุงไก่ก็บอกเขาเคยมานอนบนสะพานนี้สมัยที่สะพานสร้างใหม่ๆถามว่ามานอนทำไม
ทำ
มานอนส่องปลาเธอ <laughs> นี่มาเดินอยู่ริมถนน ฉันกับลุงไก่มาเดินอยู่ริมถนน พร้อมกับไลฟ์สด ถือโทรศัพท์สองมือเป็นคนบ้า
เป็นโค้งอันตราย
อุ้ยตรงนี้แม่น้ำอะไรอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเมื่อกี้อ่ะตอนที่นั่งรถอ่ะฉันรู้สึกว่ามันไกลความจริงคือมันไม่ไกลเพราะว่ามันเดินข้ามแต่ถ้านั่งรถคือมันต้องยูเทิร์นรถ
บ้านเรา
นี่มันไม่ได้ไกลเลยนะนิดเดียว แต่รถค่อนข้างเยอะมากนิดนึงนู่นบ้านลุงไก่ก็คืออยู่ตรงนู้น อยู่ตรงสุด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 บ้านหลังนั้น เนาะแล้วก็เลี้ยว ไปเดี๋ยวเราจะเดินกัน
แต่เดินให้ไว
ตอนนี้เราเดินเข้าซอยบ้านละเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะจ๊ะ อืมนี่เมื่อกี้เรามาจากสะพานตรงนั้นใช่ไหมนี่ตรงนี้เรามาพักตรงศาลาเพื่อดูวิว โอ้ยสวยจัง แม่น้ำแอบมองใกล้ๆก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ มันดูแบบเนี่ย feel เนี้ยมัน feel หนังผีอ่ะ <laughs> เข้าใจ feel ปะมันเป็น feel แบบหนังผีอะไรเงี้ย
ไม่ลึก
เหรอ
อืม
ไม่ลึกเหรอ
ไม่ลึก
ไป อ้าวนี่หลานลุงนี่ไงครัวริมบึงบ้านร้านแม่ใหญ่มีเมื่อกี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน <laughs> นู่น ถึงแล้ว ไอ้พรไก่บาอยู่ท้ายรถลงเอ้ย ลูกสาวฉันเธอ คิดถึงพ่อออกไปข้างนอกคนเยอะนางก็ใจเต้นตุบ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 ฉันก็เลยมีหน้าที่ต้องดูแลลูกสาวอยู่ในห้องเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากนะจ๊ะดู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 นางร้อง นางอยากออกไปหาพ่อนาง <laughs> อันนี้หลานลุงไก่ซื้อปักหม้อยวนมาให้ นี่ ซื้อมาตั้งแต่ตีห้า เธอ น่ากินมาก หอมมากเลยอ่ะเธอ มา รีวิวปักหม้อยวนกัน อืมอืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากจริง อร่อยมากนี่ขนาดกินแบบไม่มีน้ำจิ้มนะ แป้งนุ่มมากเลยแป้งโคตรนุ่มโคตรเบา อร่อยมาก แป้งนุ่มลื่นแล้วก็ไส้อ่ะเป็นหมูแบบหอมๆเลยผัดหมูแบบหอมๆเลยแกอืมใครมาอุบลต้องลองนะ ปากหม้อยวนเพื่อรัก คุณหนูเจบ้าแลบลิ้น <laughs> ลงกล้องอยู่แล้ว <laughs> ฉันแกะน้ำจิ้มแล้วนะแกขนาดกินแบบไม่มีน้ำจิ้มยังแบบโคตรอร่อยใช้คำว่าโคตรอร่อยได้เลยนะ อร่อยแบบอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวเรากินแบบมีน้ำจิ้มดูนะ แก อร่อยจริงอร่อยจึ้งจังมากเลยอ่ะ อือหือ ฉันไม่รู้ว่าร้านไหนนะ ไม่รู้ว่าร้านที่ซื้อปอเปี๊ยะมาวันนี้หรือเปล่าแต่ว่าอร่อยมาก อื อืม เดี๋ยวต้องไปถาม หลานลุงไก่อีกทีนึงน้ำจิ้มก็อร่อย น้ำจิ้มมีความแบบ ไม่ได้เหนียวนะ รสชาติหวานเปรี้ยว ไม่ได้หวานมาก มีความหวานเล็กๆเปรี้ยวหน่อยๆเผ็ดปลายๆ แก คือไส้หมูที่เขาใส่อะหอมมากเลยอะเขารวนหมูก่อนมั้ง แต่ก็คือหอมมากแกดูความเหนียวของแป้งดิ อื้อหือ มันดีมากเลยเพื่อนมันอร่อยมาก อืมอืม ดีมากจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ตัดคลิปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ด้าจะพาชบาไปหายใจข้างนอกบ้างแล้ว แต่พี่ด้าไม่กล้าถ่ายคลิปข้างนอก เพราะว่าจะมีแบบญาติญาติอะเยอะ เราก็ไม่รู้ว่า เราจะไปรบกวน <laughs> อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวเขาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเดี๋ยวพี่ด้าจบคลิปนี้ก่อนนะ ถ้าสมมติว่าพี่ด้ามีจังหวะได้ถ่ายคลิป ก็ดูคลิปถัดไปนะว่าเออบรรยากาศที่บ้านมันเป็นยังไงนะจ๊ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ ฝากดูคลิปต่อไปด้วยนะ